สวัสดีครับ นี่ก็วันใหม่เนาะ เช้าที่อากาศที่สดใสเนาะครับ พร้อมที่เดินทางครับไปครับหน้างานครับผม ไปกับเจ้าฮิโน่หัวลากนะครับไหหางเหลือง ครับผม เดินทางเพจงานเนาะ ไปซอยทีมเนาะครับเนาะ นี่พร้อมออกเดินทาง ครับ ไปแพ็คคู่ครับไปแพ็คคู่เนาะ ไปพร้อมกับรถไถ ครับผม พร้อมกับรถไถเนาะ พร้อมกับรถไถ ครับ รถไถแม็กซี่นะครับแม็กซี่เนาะ ผมจะออกเดินทาง นะครับ ไปกับ ลูกสมุน โอ้ย เมื่อยอยู่ครับฮ้อน ฮ้อนแต่เช้า ครับ ลำบากหน่อยๆนะครับเด้อ พร้อมนะครับ ไปสู่กับอีกหน้างานเนาะไปซอยทีม นะครับ เหมือนกันครับ กับ ทีมนะครับเนาะ ฝากเบิ้งนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับเด้อ ครับ พร้อมแล้วเนาะพร้อมเดินทาง สิหนักแต่ท้ายหน่อยเลยครับเด้อ นะครับ มันในการเดินทางเนาะ ไปแพ็คคู่ครับ สองขั้นครับผมสองขั้น ครับ มือเดียวครับขับรถมือเดียวเนาะ ก็สิลำบากหน่อยๆ นะครับ นักท้ายหลายครับ ได้นักหลายจะออก เง่ายก็จะพี่ๆหน่อย นะครับ มุ่งสู่อำเภอหนองกรุงศรีนะครับพร้อมเดินทาง ไปกับทีมงานมืออาชีพครับ ครับทีมงาน เสียโก้ครับผม โตโต้โตโต้ครับเสียโตโต้ ครับผม แล้วก็ เสียโอมครับผม มุมด้านข้างครับท้ายจากกระจกครับ ท้ายเห็นการเห็นงาน ลำบากนะครับ อายางครับผม ยางก็ ขีดแล้วครับเปิดหนายางแล้ว ครับ อุดมสมบูรณ์ครับได้ผลครับ ได้ผลครับ เดี๋ยว ชุ่มครับ ใช้เวลาเดินทางก็ เกือบชั่วโมงนะครับเป็นชั่วโมงครับ กว่าจะถึงนะครับ ข้างทางครับอยู่ข้างทางเนาะ ยาก ใช่ครับรถพ่วง 22 ล้อ การเดินทางมื้อนี้เนาะ หนักๆ หน่อยครับผม หนักหน่อย รวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 17 ตันครับผม น้ำหนักบรรทุกประมาณ 17 ตันครับ ก็พอได้ครับผม พอได้ครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่อีกรอบนะครับเนาะ ในการเดินทางเนาะ คร่าวๆ กันครับ ครับผม สวัสดีครับ